หากเราเรียนรู้ที่จะแก้ไขและก้าวข้ามความเชื่อที่มีขีดจำกัดเกี่ยวกับตัวเราเองความตระหนักรู้ของเราก็สามารถเปิดไปสู่จิตสำนึกอันไม่มีที่สิ้นสุดได้อัตตาของเราจะยอมกลายเป็นผู้สังเกตด้วยความเต็มใจภายในความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นของเรานอกเหนือจากความคิดและตรรกะแล้วเราสามารถเปิดใจรับการรับรู้ตามสัญชาตญาณเราได้นี่คือมิติที่ปราศจากความกลัวหรือความสงสัยโดยรู้ว่าเรากำลังสร้างความเป็นอยู่ ที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนรวมถึงตัวเราเองด้วยสิ่งใดก็ตามที่ทำให้ชีวิตเสื่อมถอยไม่มีอยู่ในมิติที่มีพลังของคู่บวกไม่มีปรสิตที่จะมาขโมยพลังชีวิตของเราเราสามารถปล่อยให้ตัวเองควบคุมการรับรู้ของเราและมุ่งความสนใจของเราในทุกช่วงเวลาไปยังสถานการณ์ที่เรารักและต้องการเป็นส่วนหนึ่งขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเรากำลังดำเนินชีวิตในรูปแบบพลังงานของมันเราสามารถเปลี่ยนมุมมองของเราไปสู่ความสมหวังความเบิกบานใจความกตัญญูและความสุขได้ By Ken